เพื่อนฉันมีคำถาม ทำไมจีโน่มันไม่ลงคลิปวะ กูว่ามันติดเกม กูยังอยู่นะ เล่นเกมกันเถอะ กูยังไม่อยากโดนแชร์มากกว่านี้ เอาแต่ขี้เกียจเล่นเกม ชอบอ้างว่ามีการบ้านเลยไม่ทำการ์ตูน เมื่อเอาบทเก่ามาใช้อย่างงี้ไม่ได้นะ จำไว้พลทหาร เกมนี้ไม่ต้องพึ่งเทคนิคอะไรเยอะ คนที่ตอแหลเก่งและความจำดีเท่านั้นที่จะรอด ไปกันเลย กูรอมา8 ปีแล้วมันยังไม่ออกเลย จะเสร็จแล้ว กูไม่ทำแล้วโหลดข้อมูลต่อสายไฟดีกว่า ไฟดับ มืดจังวะ โอ้ ไฟเปิดแล้ว ฮะ นั่นมันเสียงท่อ มันต้องเป็นใครคนหนึ่งใน3คนนี้ ศพแรกเป็นไอคิมอีกแล้วเหรอ คนเขียนบทจะให้กูตายทุกคลิปเลยเหรอ กูไม่อยากอยู่ในยานนี้ละ ฉันขอข้อมูลของแต่ละคนก่อน คือ ฉันอยู่ในห้อง Low Engine ก่อนจะมาเจอโจนี่ ฉันอยู่ในห้องคอมมูนะ ฉันอยู่ห้องกล้องกับปุ๊ก ช่างแม่งกูขี้เกียจคิดละ skip หายตัว ไงเพื่อน โอ้ไง อะไร ฮะ จีโน่แกเป็นคนฆ่าใช่ไหม ทำไมฉันล่ะ เพราะแกยอมไม่ได้ที่เล่น Among Us แล้วแกไม่ได้เป็น ก็เลยเขียนบทให้ตัวเองเป็น ตะกะมึงห่วยมากเลยนะ เรา skip กันเถอะ อย่าไปตุยตูดกูนะ กูไม่ชอบไม้ป่าเดียวกัน <laughs> ยาก quest ห้องไฟทำยังไง เดี๋ยวมาถามกูดีๆก็ได้กูดาวน์โหลดไฟล์อยู่ เกือบแล้วไง โหวตจีโน่ได้ไหมกูส่วนตัว ให้กูเป็นตัวร้ายบ่อยเหลือเกิน อ้าวจีโน่ไม่ใช่ impostor ใช่แล้ว แอะ